เป็นลูกไก่งวงนะครับอายุประมาณ2เดือนอันนี้ราคาอยู่ที่ตัวละ200บาทค่อนข้างสวยเพราะสีขาวแล้วก็เป็นพร้อมเป็นพ่อพันธุ์ได้เลย
ค่ะ
สวยมากไก่แจ้แบนตัมเตี้ยๆเพศเมียสวยๆอันนี้ราคาอยู่ที่ตัวละเหมียวเปอร์เซียนะครับผมมีเพศผู้เพศเมียสวยๆน่ารักขนฟูๆเลยก็มีหน้าบี้หน้าตุ๊กตาเป็นขนสั้น
ค่ะ ค่ะ
เป็นแคลิฟอร์เนีย
<laughs> ดูทำหน้า
น่าจะดำๆหูจะดำๆสังเกตดูจะค่อนข้างสวย
มาแล้ว สวัสดีค่ะครอบครัวโอริค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่จตุจักร2มีนบุรี วันนี้เราจะมาอัปเดตราคาสัตว์ปีกแล้วก็สัตว์เลี้ยงที่ร้านอันดามันนกสวยงามค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ
ชุดนี้ก็จะเป็นนกคุ้มสีอเมริกานะคุ้มญี่ปุ่นคุ้มอเมริกาอันนี้ราคาไม่แรงก็ตัวละ100บาทครับผม
ค่ะ ตัวละ100 นะ
เริ่มให้ไข่แล้วครับ เลี้ยงกินเศษอาหารได้พวกนี้น่ารักมากแล้วก็เสียงไม่ดังด้วย
ค่ะ ตอนนี้เขาก็นิยมไปเลี้ยงกันในตู้อะคริลิกอะนะ
ใช่ครับผมให้กินพวกเศษอาหารอะไรพวกนี้ค่อนข้างสวย
ค่ะสวยๆค่ะ เขาสามารถกกไข่ฟักไข่เองได้ไหมพี่
ฟักได้ครับพวกนี้ถ้าอยู่เป็นคู่นะถ้าอยู่กันน้อยๆตัวจะฟักไข่เองครับ
อ๋อ แต่ถ้าอยู่เยอะๆไม่อะนะ
ไข่ทิ้งอย่างเดียวครับผม
ค่ะ
จะมีหลากสี
ค่ะ
นี่ก็จะมีอยู่2กรงครับ
มีเยอะนะ วันนี้มี2 กรงนะ
มีเยอะ ชุดนี้ก็จะเป็นนกคุ้มสีอเมริกานี่จะสวยนะตัวผู้ค่อนข้างเยอะครับผมราคาตัวละ100บาทเหมือนกันครับ
ค่ะ
ราคาไม่แรง อันนี้ก็เริ่มให้ไข่กันแล้ว
สวยนะกรงเนี้ย สีเขาต่างกันเลยนะคะพี่
ใช่ครับผม
ค่ะ
ชุดนี้ก็จะเป็นนกยูงอินเดียเป็นนกพ่อแม่อายุ 3-4 ปีนะครับผมชุดนี้ก็จะมีอีกเป็นร้อยร้อยตัวนะครับ
ค่ะ
มีทั้งด่างทั้งขาวแล้วก็ธรรมดาแล้วก็มี black wing normal
ค่ะ ค่ะ ยังมีเยอะนะ
มีเยอะครับนี่ราคาอยู่
ค่ะ
ไอ้ลูกค้าโทรมาสอบถามทางเพจดีกว่าเพราะมีราคาพิเศษให้ครับ
ค่ะ ค่ะ
และช่วงนี้เป็นช่วงฤดูผสมพันธุ์ของเขาด้วย อ่างเขาจะค่อนข้างสวย
ค่ะ
ชุดนั้นก็จะเป็นแมนดารินแล้วก็มี call duck มองเห็นไหมครับหางนกยูงบังไปแล้ว
หมดเลยนกยูงแกล้งไปแล้ว
call duck ก็สีขาวก็อยู่ที่ตัวละ 1,500 บาทครับ
ค่ะ
ส่วนแมนดารินก็จะมีอยู่คู่หนึ่งอันนั้นราคาอยู่ที่ 10,000 บาทครับราคาพิเศษ
ทำไมไม่แยกเนี่ย
ไม่มีกรงจะแยก
ไม่มีกรงจะแยก เขาก็อยู่ด้วยกันได้นะ
อยู่ได้ครับอยู่ได้ครับ
ค่ะ เผอิญตอนนี้ โอ้ยมาแล้วมาแล้ว มาเลยลูก
ตัวเมีย
อันนี้ตัวเมียเหรอ
ใช่ครับตัวเมียตัวผู้อยู่ด้านล่าง
ใช่ ตัวผู้จะมาแล้วแต่มาไม่ได้ไง ตอนนี้เขาอาจจะตื่นนิดนึงไงเขาก็เลยนั่น
ใช่ครับ
แต่จริงๆเขาอยู่ด้วยกันได้นะ
ใช่ครับผม
ค่ะ
อยู่ด้วยกันได้ครับ
ยังมีเยอะไหมคะเป็ด
นี่จะสามัคคีกัน เป็ดตอนนี้มีแต่เหลือแต่ตัวผู้แล้วครับแมนดาริน
ค่ะ
ชุดนี้ก็จะเป็นเป็ดคอดักนะครับผม
ค่ะ
อันนี้ราคาตัวละ 1,000 บาทเป็นเป็ดพร้อมผสมครับ
ค่ะ
มีค่อนข้างเยอะมีทั้งด่างแล้วก็แฟนซีแล้วก็มีสี
ค่ะ
normal ก็มีครับ ราคาตัวละ 1,000 บาทเลยครับ
ตัวละ1,000
ใช่
ค่ะ
สามารถเอาไปโชว์ตามสวนตามคาเฟ่ได้เลยครับ
ค่ะ
เลี้ยงปล่อยได้เชื่องพวกนี
อัน ส่งต่างจังหวัดได้ไหมนะพี่เนี่ย
้ส่งได้ครับ
ค่ะ รายละเอียดการส่งค่าขนส่งก็ลองติดต่อสอบถามกับทางร้านนะคะ
ใช่ครับสอบถามเข้ามาทางเพจได้ครับผม
ค่ะ
ชุดนี้ก็จะเป็นลูกไก่ไข่นะครับผม เป็น ไก่โรสนะครับผม
ค่ะ
ราคาตัวละ50 บาทจริงๆจะมีเยอะนะครับอาทิตย์นี้จะเหลือค่อนข้างน้อยลูกค้าสามารถสั่งจองเข้ามาได้ครับผม
ตัวละ 50 วันนี้เหลือน้อย ค่ะ
ปกติก็จะมีเป็นร้อย
มีเข้ามาตลอดนะคะพี่
ใช่ครับผม
ค่ะ
ส่วนอีกกรงหนึ่งก็จะเป็น กรงถัดไปด้านหลังก็จะเป็นห่าน ห่านก็จะมีค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
ค่ะ
มีหลายไซส์ครับแต่ตัวใหญ่จะไม่ได้เอาเข้ามาไซส์นี้ก็อยู่ที่ตัวละ400 บาทอันนี้ก็โตมาหน่อยหนึ่งประมาณ3
ค่ะ
อาทิตย์ครับผม
ค่ะ อันนี้ 3 อาทิตย์นะ
ตัวเล็ก ใช่ตัวเล็กๆก็มีตั้งแต่300 400ครับ
ค่ะ
ราคา
มีหลายไซส์หลายราคา
ใช่ครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นเป็ดไข่กากีแกมเบลนะครับผม
ค่ะ
อันนี้ก็ราคาอยู่ที่ตัวละ50 บาทครับ
ตัวละ50
อันนี้ไซส์โตขึ้นมาหน่อยประมาณ2 อาทิตย์ครับ
โอ้2 อาทิตย์ก็โตๆเหมือนกันนะ
ใช่มี 50-60 บาทราคาก็ตามไซส์
ค่ะ
เป็ดก็มีค่อนข้างเยอะ
อันนี้คือเพศผู้หรือเพศเมียพี่
เพศเมียหมดเลยครับ
เป็นเพศเมียหมดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ ชุดนี้ก็จะเป็นลูกไก่งวงนะครับอายุประมาณ2 เดือนอันนี้ราคาอยู่ที่ตัวละ200 บาท
ค่ะ
จะมีค่อนข้างเยอะ ลากกัน
ไก่งวง
แต่สีขาวๆไม่ค่อยมีช่วงนี้
ค่ะ มีหลายสีใช่ไหมพี่
ใช่ปกติจะมีหลายสีหลายสายพันธุ์ครับ
ค่ะ สีนี้ถือว่าเป็นราคาถูกสุดไหม
ไก่งวงบ้านเราก็จะมีอยู่3 สายพันธุ์ปกติ ก็ถูกครับ
ค่ะ
มันก็ขึ้นอยู่กับอายุกับขนาดด้วยครับ
แต่ถ้าเป็นสีขาวไซส์นี้สีขาวก็จะแพงกว่าไหมคะพี่
ที่ร้านก็จะขายเท่าๆกัน
อ๋อเท่ากัน
ใช่ครับ
ค่ะ
ชุดนี้ก็จะเป็นไก่ฟ้าโกลเด้นนะครับผมเป็นเพศผู้ลูกค้าสามารถสั่งเข้ามาได้นี่จะมีอีกหลายคู่
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มี yellow ราคาอยู่ที่คู่ละ 5,000 บาทครับผมรวมส่งต่างจังหวัด
มีมาโชว์หน้าร้านน้อยใช่ไหมพี่
แล้วก็จะมีไก่รุ่น ใช่โชว์น้อยมันไม่มีพื้นที่ที่จะเก็บไว้ครับผม
ค่ะ
เพราะไก่ค่อนข้างเยอะแล้วก็มีเข้าทุกอาทิตย์ครับ
ค่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็นไก่ฟ้าเลดี้นะครับผม
ค่ะ
อายุ2 ปีกว่า
2 ปีกว่า
เป็นเพศผู้ราคาอยู่ที่ตัวละ 6,500 บาทสำหรับลูกค้าทางช่องก็สามารถแจ้งกันมาได้เดี๋ยวมีราคาพิเศษให้ครับผม
ค่ะ มีเยอะไหมคะพี่
เลดี้ส่วนใหญ่จะมีแต่ไก่รุ่นไก่โตจะหมดแล้วครับผม
ค่ะ
ไก่รุ่นที่สียังไม่ออกครับ
แล้วถ้าสียังไม่ออกนี่ราคาประมาณเท่าไหร่พี่
ราคาอยู่ที่คู่ละ 5,000 6,000 ครับ
ค่ะ
แล้วแต่ไซส์ครับผม ชุดนี้ก็จะเป็นไก่ฟินิกซ์พร้อมผสมอายุประมาณ1ปีเป็นเหลือแต่เพศผู้นะครับผมตอนนี้เพศเมียหมดราคาอยู่ที่ตัวละ
ค่ะ
1,500 บาทครับ อันนี้ค่อนข้างสวยเพราะสีขาวแล้วก็เป็นพร้อมเป็นพ่อพันธุ์ได้เลย
1,500 ค่ะ
สวยมาก สวยจริงๆสีขาวไม่ค่อยมีด้วย
นี่ถ้าเกิดเขายืนคอนนะพี่
จะสวยครับนี่ก็เหยียบหางกันก็เลยหมดความงามเพราะว่า
ค่ะ
หางก็จะโดนเหยียบ
ค่ะ
กัน
ถ้ามีพื้นที่ให้เขาเยอะกว่านี้นะคะหางเขาก็จะยาวสวยกว่านี้นะ
ใช่ครับผม แต่ชุดนี้สวยถ้าไปปล่อยตามบ้านตามสวนอะไรจะสวยและเด่นมาก
ค่ะ
ชุดนี้จะเป็นไก่ดำอินโดนะครับผม
ค่ะ
ราคาพิเศษอันนี้ตัวละ200 บาทสำหรับลูกค้าทางช่องสามารถแจ้งเข้ามาได้เลยครับผม
เยอะเลย ค่ะ
จะมีค่อนข้างเยอะ ไซส์นี้อายุประมาณ 2 เดือน
อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย 2 เดือนนะคะ
ครับ2 เดือนนิด
ค่ะวันนี้มีแต่ไซส์ประมาณนี้นะพี่นะ
ๆใช่ครับมีไซส์เดียว
ค่ะเล็กกว่านี้ไม่มีนะ
เล็กกว่านี้ไม่มีแล้วก็มีไซส์โตเขาไม่ใช่มีไซส์เดียวมี2ไซส์แล้วก็มีไซส์โตเป็นพ่อพันธุ์ครับผม
เอามีสองไซส์ ค่ะ ถ้าพ่อพันธุ์เท่าไหร่พี่
พ่อพันธุ์ก็อยู่ที่ตัวละ500 บาทครับ
ค่ะ
ชุดนี้ก็จะเป็นไก่ดำ อันนี้เป็นพร้อมปนเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้แล้วก็ตัวละ 500 บาทครับแล้วก็จะมีลูกผสมอยู่
ค่ะ อันนี้ก็ไซส์โต ค่ะ
จะมีลูกผสมอยู่2ตัว
ลูกผสมนี่คือไงคะพี่
2ตัวด้านหน้าจะเป็นลูกผสมมันพวกนี้จะตัวไม่ใหญ่
ค่ะ
แล้วก็สีก็จะไม่ใช่ตัวแท้จะเป็นลูกผสมกับไก่ดำสายพันธุ์อื่นครับ
ค่ะ
แต่ดำอินโดธรรมดาก็จะเหลืออยู่2ตัวมั้งอ๋อจะเหลืออยู่ตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวครับ
อ๋อ สองเหลือตัวเดียว ที่ตัวใหญ่สุดอะนะ
ใช่ใช่ครับผม
ที่ตัวเล็กลงมาเป็นลูกผสม
นอกนั้นเป็นลูกผสม ใช่ลูกผสมนั่นก็ตัวละ200ครับ
ค่ะแต่ถ้าไก่ดำไซส์นี้ก็คือ 500
ตัวละ 500ใช่ครับจะเหลือแค่ตัวเดียว เพราะว่าตอนนี้ตัวโตไม่ได้เอาเข้าร้านเลยครับ
ค่ะ
ชุดนี้ก็จะเป็นไก่ซิลกี้นะครับผม
ค่ะ
ไซส์ประมาณ3 เดือนอันนี้ราคาอยู่ที่ตัวละ500 บาทครับผม ก็จะมีสีขาวสีน้ำตาลแล้วก็จะมีสีดำ สีดำก็จะอยู่อีกกรงหนึ่ง ตัวละราคาเดียวกันหมดเลยครับผม
ราคาเดียวกันหมดเลย ค่ะ ซิลกี้ก็มีเข้ามาตลอดนะคะพี่
มีเข้ามาเรื่อยๆครับที่ร้านก็จะมีไซส์โตแล้วก็ไซส์เล็กเข้ามาเรื่อยๆครับผม
ค่ะถ้าไซส์เล็กก็จะราคาถูกกว่านี้
ใช่ครับผม ชุดนี้ก็จะเป็นซิลกี้สีดำนะครับผมอันนี้ก็ราคาตัวละ500 บาทเหมือนกันครับ อายุประมาณ3 เดือนครับผม อายุประมาณ3 เดือน
วันนี้มีสีขาวสีดำสีน้ำตาล
ใช่ครับผม
ค่ะราคาเดียวกันเลยนะคะ
ราคาเดียวกันเลยใช่ครับผม ชุดนี้ก็จะเป็นไก่แจ้นะครับไก่เตี้ยๆพวกนี้ตัวละ500 บาทครับเตี้ยๆตัวละ500
ค่ะ
บาททุกตัวครับ ที่ร้านก็จะมีอยู่หลายกรงเลย
ค่ะ
ไก่แจ้ก็จะมีเข้ามาทุกอาทิตย์
อันนี้ตื่นหน่อยนะเนี่ย
ใช่บางตัวก็ตื่นหน่อยบางตัวก็เชื่องจับเล่นได้ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ชุดนี้ก็จะเป็นไก่แจ้แบนตัมเตี้ยๆเพศเมียสวยๆอันนี้ราคาอยู่ที่ตัวละ500 บาทเลยครับ
ค่ะ ตัวละ 500
ค่อนข้างสวยใช่เชื่องจับเล่นได้ทุกตัว
ค่ะ
แล้วก็มีเพศผู้ อีกหลายกรงก็จะมีเพศผู้ ราคาตัวละ500คู่ละ900ครับถ้าเป็นไก่แบนตัมเตี้ยๆครับผม
ค่ะ อายุเท่าไหร่นะพี่อันเนี้ย
อันนี้อายุประมาณ5 เดือน
5 เดือน
ไม่ 5 เดือนประมาณ10 เดือนครับชุดนี้
อ๋อ
อันนี้เริ่มไข่กันแล้ว
ค่ะ
ชุดนี้ก็จะเป็นแบนตัมสวยๆเหมือนกันอันนี้ก็จะเตี้ยมีทั้งเพศผู้เพศเมียครับราคาตัวละ500คู่ละ900ครับ
ค่ะ ค่ะ
ไก่แจ้ก็จะมีเรื่อยๆที่ร้านก็จะมีหลายไซส์หลายรุ่น
ค่ะ
สามารถจับต้องได้เพราะราคาไม่แรง
มีเข้ามาตลอดนะคะ
มีเข้ามาตลอดครับ ชุดนี้ก็จะเป็นไก่ซีไบรท์นะครับผมซีไบรท์ลูกผสมไก่แจ้ครับดูพวกนี้ก็จะมีสร้อยมีหางชัยถ้าเป็นตัวแท้นี่ก็จะไม่มีสร้อยไม่มีหางชัยครับ
ค่ะ เป็นลูกผสมนะ ค่ะ อ๋อ
พวกนี้ก็ตัวละ 500เอาไปเลี้ยงเล่นได้
ค่ะ แต่เขาก็ยังได้ลายของซีไบต์มาเหมือนกันนะ
ใช่ครับความสวยไปอีกแบบหนึ่งแล้วแต่คนชอบครับพวกนี้ราคาตัวละ 500ใช่ครับ
ค่ะ อันนี้คือลูกผสม ถ้าลูกผสม
ก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่ง
ราคาจะถูกกว่าไหมพี่
ถูกกว่าครับถูกกว่า
ถ้าซีไบต์แท้ๆนี่คือเท่าไหร่นะ
คู่แล้วอยู่ประมาณ 1,500 ถึง 2,000 ครับ
แต่ถ้าเป็นลูกผสมนี้ก็คือราคาตัวละ
ครึ่งราคาใช่ครับตัวละ500ครับผม
500นะ อันนี้เป็นลูกผสมนะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ชุดนี้ก็จะเป็นไก่แบนตัมอันนี้สวยนะครับสีขาวทั้งคู่
ค่ะ
อันนี้เตี้ยทั้งคู่ นี้ตัวละ500คู่ละ900ครับผม เป็นไก่รุ่น
ถ้ารับเป็นคู่ก็เหลือ900นะ
ใช่ครับผม
ค่ะ แยกไหมพี่
ก็จริงๆก็แยกได้ครับแยกก็ตัวละ500ครับผม
ค่ะ ค่ะ <laughs> ตัวเมียหลบอย่างเดียวเลยตอนเนี้ย
ชุดนี้ก็จะเป็นน้องหมาชิวาว่านะครับผม เป็นเพศเมียอายุจริงๆมา3ตัว
<laughs> ค่ะ
อันนี้เหลือตัวเดียวเป็นเพศเมียอายุเดือนครึ่งครับยังไม่ทำวัคซีนนะครับผมอันนี้ราคาอยู่ที่
ค่ะ
3,500 บาทครับผม
โอ้ยเหลือตัวเดียว เหลือตัวเดียว
เหลือตัวเดียวเป็นน้องตัวเมีย
ค่ะ ค่ะ หนูหันหน้ามาทางนี้หน่อ
กำลังน่ารัก หน้าสั้นนะ
ย
หน้าสั้นกระโหลกใหญ่
ค่ะ ค่ะ
ตัวเล็กด้วยจิ๋ว ราคา 3,500 บาทครับผม
เหลือตัวเดียว ค่ะ แล้วพอจะมีเข้ามาอีกบ้างไหมคะเนี่ย
เดี๋ยวอีกหน่อยก็น่าจะมีเข้ามาอีกครับก็มีลูกค้าเสนอเข้ามาหลาย
ค่ะ อ๋อ
ราย
น่ารักเชียวยังไม่ได้รับวัคซีนนะ เพราะว่าอายุยังไม่ถึง
ยังครับ ยังไม่ถึงเกณฑ์ครับผม
ค่ะ ประมาณเท่าไหร่พี่กี่เดือนนะ ถึงจะ
2 เดือนครับประมาณ
2 เดือนนะให้วัคซีน
ใช่ครับ
แล้วถ้าให้ก่อนมีส่วนอะไรครับพี่
ให้ก่อนไม่ได้ครับ
ต้องรอให้อายุ
มันจะเป็นใช่ครับได้อายุก็เหมือนเด็กครับ
ถึง ค่ะ
ชิ้นนี้ก็จะเป็นน้องเหมียวเปอร์เซียนะครับผมมีเพศผู้เพศเมียสวยๆน่ารักขนฟูๆเลยก็มีหน้าบี้หน้าตุ๊กตา
ค่ะ ค่ะ โอ
ราคาพิเศษตัวละ
้
3,500 บาทครับขนสวยทุกตัว
ค่ะ ค่ะ
อ้วนตับมีทั้งเพศผู้เพศเมีย
อายุเท่าไหร่นะ
อายุ1 ปีถึง2 ปีกว่าครับ
เขาเป็นพ่อแม่แล้วเหรอพี่หรือว่ายังไง
บางตัวยังไม่เคยให้ลูกมาครับผม
ค่ะ
แต่ก็น่ารัก
หนูหันหน้าหน่อยไหมลูก
นี่จะเป็นหน้าตุ๊กตา
หันแล้วหันแล้วหันแล้ว เนี่ยหันแล้วน้ำตาลอ่ะ
พวกนี้จะเป็นหน้าตุ๊กตาข้างล่างก็จะมีหน้าบี้อยู่ตัวหนึ่ง
ดูดิ โหขนฟูเนาะ
ฟูตัวใหญ่มาก
ค่ะ
กำลังน่ารักเลย
โอ้โห
เอาไปทำพันธุ์ต่อได้เลยครับผม
ค่ะ
สุขภาพดี
ตัวน้ำตาลตัวผู้หรือตัวเมีย
ตัวน้ำตาลตัวผู้ครับผม
แล้วตัวขาวอ่ะ
ตัวขาวตัวเมียครับ
ค่ะ โอ
หน้าเหมือน้เบื่อเบื่อเลย
<laughs> หนูยิ้มหน่อย
น่าจะเบื่อคนถ่ายนะ ดูแล้ว
ไม่น่า
<laughs>
ถ่ายเยอะเหลือเกินถ่ายนานเหลือเกินเขาบอก
ถามเลย
เขาจะต้องการความเป็นส่วนตัวนี่ไงนอนแล้ว
หลับแล้ว
หลับแล้ว
ดูน้ำตาลพี่เนี่ยเขามองเห็นไหมน้ำตาล เขา present ตัวใหญ่เลยเนี่ย กำลังหลับอยู่นะ
ขนสวยมาก ขอบอก ชุดนี้ก็จะเป็นเปอร์เซียเหมือนกันอันนี้ก็จะมีหน้าบี้ขึ้นมาหน่อยหนึ่ง
ค่ะ
สองตัวอันนี้จะเป็นเพศเมียสองตัวอีกตัวก็หน้าค่อนข้างสวยมาก หลบในลูก
อายุเท่าไหร่อ่ะพี่คู่เนี้ย
คู่นี้ก็อายุประมาณ2 ปีกว่า
อ่า
นี่
โอ
ตอนนี้หน้าบี้สวยมาก
้ ค่ะ
นี่ราคาก็อยู่ตัว 3,500 บาทเชื่องจับเล่นได้ทุกตัวครับ
ค่ะ
ตัวนี้ก็จะเริ่มฮีทตัว3สีนี่เริ่มฮีทอยู่ครับ
ค่ะ
ตัวเมียใช่ไหมครับ
ใช่ครับตัวเมียทั้ง2ตัวเลยครับ
ค่ะ
ขนสวยทุกตัว ชุดนี้ก็จะเป็น หนูแกสบี้นะครับผม
ค่ะ
เป็นขนสั้น เป็นแคลิฟอร์เนีย
<laughs> ดูทำหน้า
น่าจะดำๆหูจะดำๆสังเกตดูจะค่อนข้างสวย
มาแล้ว ค่ะ
อันนี้ราคาอยู่ที่ตัวละ 1,500 บาทครับ
ค่ะไอตัวหนึ่งเขาหลบหน้าอย่างเดียวเลยแต่น้องตัวนี้เขาจะมาหา เนี่ยดูเขาหน่อยดูเขาหน่อยเนี่ย ราคาเดียวกันนะพี่
ราคาเดียวกันครับผม
ค่ะ
จะมีเพศผู้เพศเมียครับ
ขนไม่เหมือนกันเหรอ
ขนจะเป็นออกขนกึ่งหยิกตัวหนึ่ง
ค่ะ
กึ่งเท็ดดี้ตัวนึง ชุดนี้ก็จะเป็นลูกกระต่ายไทย ต่ายลูกผสมอันนี้ราคาตัวละ150 บาทครับผม
ค่ะลูกผสม
เป็นกระต่ายไทยนี่แหละครับ
ค่ะ
ตัวละ150 บาท อายุประมาณ 1 เดือนกว่าๆครับ
อายุเท่าไหร่อ่ะ อ๋อเดือนกว่าๆ
วันนี้จะโตไว
ค่ะ กระต่ายก็ยังพอมีเข้ามาเรื่อยๆนะพี่
ใช่ครับ
กระต่ายเขาให้ลูกตลอดไหมคะพี่
พวกนี้ก็ให้ลูกตลอดครับตั้งปีนะกระต่าย
ค่ะ น้องนิ่งเลยอ่ะตัวนี้ก็นิ่งเลยอ่ะ
ชุดนี้ก็จะเป็นหนูดอเมาส์นะครับเป็นกระรอกจิ๋ว
ค่ะดูท่านอน
เขาเรียกหนูดอเมาส์อันนี้ราคาอยู่ที่ตัวละ250 บาทครับ
ค่ะ
อันนี้ก็พร้อมผสมและอายุประมาณ3 เดือน4 เดือนแล้วครับ
อันนี้ไปเกาะอยู่ข้างบนเลยนะ ตัวอื่นเขานอนอยู่ข้างล่างกันค่ะมีเธอตัวหนึ่งอ่ะไปอยู่ข้างบน หลับค่ะกำลังหลับเลย
หลับจริงอ่ะ
หลับอะค่ะ
แล้วก็ห้อยเลยอ่ะ
โอ้ยอันนี้นอนอะไรเนี่ยลูกท่าอะไรเนี่ยชอบแบบนี้เหรอเนี่ยฮะ
ชุดนี้ก็จะเป็น dormouse เหมือนกันนั้นจะด่างค่อนข้างเยอะหน่อย
ค่ะ
ตัวขาวนั้นก็อยู่ที่ราคา500 บาทครับผมส่วนไอ้ตัวด่างนิดๆก็250เหมือนกันครับ
ค่ะ ถ้าด่างก็จะราคาสูงขึ้นมา
ใช่ครับถ้าด่างเยอะหน่อยถ้าติดขาวเยอะก็ราคาก็สูงขึ้นมาหน่อยครับผม
เขาสวยนะตัวเนี้ยนะ นิ่งเลยอ่ะ
กำลังมองกล้องเลย
<laughs> นิ่งเลยอ่ะ มีเข้ามาตลอดไหมพี่
นี่เข้ามาเรื่อยๆครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ ครอบครัวโอริค่ะ วันนี้เรามีอาหารนกดีมีคุณภาพมานำเสนอกันค่ะ ตัวแรกก็คือบูมนกแก้ว บูมนกแก้วจะเหมาะสำหรับนกกระตั้วมาคอ African Grey Sun Conure แล้วก็ Eclectus ค่ะ ถัดมาจะเป็นบูม lovebird cockatiel ตัวนี้ก็สามารถทานได้ทั้งนก lovebird cockatiel แล้วก็ green cheek ค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นบูมนกหงส์หยกค่ะ สามารถทานได้ทั้งนกหงส์หยก forpus แล้วก็นกฟินค่ะ สินค้าดีมีคุณภาพจากหงเพชรเซ็นเตอร์ ร้านก็จะอยู่ที่จตุจักรนะคะ มีทั้งราคาส่งราคาปลีก สามารถจัดส่งให้ลูกค้าได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศค่ะ ท่านใดสนใจเราจะขึ้นช่องทางการติดต่อไว้ให้ทั้งเบอร์โทรและก็ไลน์สามารถติดต่อสอบถามกับทางร้านได้โดยตรงค่ะ ฝากสินค้าดีมีคุณภาพจากหงเพชรเซ็นเตอร์ไว้ด้วยค่ะ